EP ยี่สิบเอ็ด กรณีคุณและลูกทีมตำแหน่งสมาชิกเท่ากัน กรณีคุณและลูกทีมปรับระดับตำแหน่งมาเท่ากันนะครับ อย่างเช่นคุณเป็นสมาชิกระดับห้านะครับ และลูกทีมที่เป็นสมาชิกระดับหกสอบบัตรนายหน้าได้นะครับ และทำการปรับระดับตำแหน่งขึ้นมาเป็นระดับห้าตำแหน่งเท่ากันนะครับ ก็จะเกิดการแยกสายงานทันทีนะครับ เช่นนะครับ คุณเป็นสมาชิกระดับห้านะครับ ยังได้รับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ แต่จะไม่ได้ค่าตำแหน่ง สามเปอร์เซ็นต์ จากชั้นลูกทีมที่เป็นสมาชิกระดับห้านะครับ ยกตัวอย่างกรณีเป็นสมาชิกระดับห้าเท่ากันนะครับ ตัวคุณนะครับคือคุณ A นะครับเป็นสมาชิกระดับห้านะครับ และลูกทีมนะครับคุณ B ที่เป็นสมาชิกระดับห้าจะแยกสายงานออกจากกันทันที กรณีที่คุณ B นะครับมีลูกทีมติดตัวนะครับ นั่นก็คือคุณ C ที่เป็นสีเหลืองเป็นสมาชิกระดับหกนะครับ เมื่อคุณ C นะครับซื้อประกันของตนเอง ก็จะได้รับส่วนลดราคาสมาชิกระดับหกนะครับ ส่วนคุณ B นะครับก็จะได้รับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคุณ C นะครับ และยังได้รับค่าตำแหน่งอีก สามเปอร์เซ็นต์ จากคุณ C นะครับ แล้วคุณ A จะได้รับผลประโยชน์อะไรจากคุณ B ที่ตำแหน่งขึ้นมาชนกันนะครับ ดังนี้นะครับ เมื่อคุณ B ซื้อประกันนะครับ คุณ A ในฐานะเป็นผู้แนะนำนะครับ คุณ A ยังได้รับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคุณ B นะครับ สิ่งที่สมาชิกต้องจำนะครับ ถ้าตำแหน่งชนกันจะไม่นับยอดผลงานในการปรับระดับสมาชิกให้นะครับ ลูกทีมติดตัวของเรานะครับ กรณีเขาแยกสายงานนะครับ หรือว่าตำแหน่งแซงเราไปแล้วนะครับ เรายังได้รับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ และถ้าเราทำยอดปรับระดับที่สูงกว่าลูกทีมที่แยกสายงานไปนะครับ สายงานของลูกทีมทั้งหมดก็จะกลับมาอยู่ภายใต้สายงานของเราเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของโครงสร้างกรณีสมาชิกมีตำแหน่งระดับสมาชิกเท่ากันนะครับ